ดีค่ะ Welcome to mae yuwaree channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่ยุวรีพาพี่น้องมาเบิ่งบอนสีอยู่บ้านเพื่อนค่ะ ไม่ใช่บ้านแม่ยุค่ะของเพื่อน ดอกกระเจียวสวยสวยโอ้ยมีน้ำพร้อม ดอกกระเจียวหวาน หวาน บอนสีสวยๆ เนี่ย สวยไหมคะ นี่ก็สวย พามาชมบอนสี บอนสีบอนด่าง เยอะแยะเลย สวยๆทั้งนั้น ไอ้นี่ต้นอีหยังแม่ยุบ่รู้ แต่ว่าแม่ยุสิพาพี่น้องชมซื่อๆได้พี่น้องแม่ยุบ่รู้จัก รู้จักอันนี้เสน่ห์จันทร์นะรู้อยู่ เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย นี่มาเบิ่งตัวนี้ สวย ใบด่างสะท้อนแสง บอนด่างบอนดำ ลูกเยอะแยะเลยพุ่นนะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ยุพาเพิ่นไปเฮ็ดธุระกลับมา เดี๋ยวแม่ยุสิจัดการเอาจักต้นสองต้นนี้ <laughs> มักอยู่เด้แม่ยุก็ได้ มาชมกัน สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็กรอบดีแท้ด่างพร้อม สำหรับคลิปนี้แม่ยุวรีก็ขอฝากไว้แค่นี้ก็เนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แม่ยุวรี Channel นะเด้อค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ